โอ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ กับมื้อนี้สาวหม่องพามาหดต้นอะโวคาโดเด้อค่ะอยู่บ้านสวนกะปลูกได้สองสามปีกว่าแล้วล่ะค่ะ แต่บ่ทันได้เป็นดอกเป็นหน่วยดอกค่ะ ลองมาลุ้นเบิ่งเนาะค่ะ ปีนี้อันสาวหม่องศึกษามาว่าเพิ่นว่าเอ่ออะโวคาโดเป็นดอกประมาณเดือนกุมภาเด้อค่ะ ตอนนี้สาวหม่องหดน้ำอยู่ช่วงเช้าๆค่ะ ประมาณสองโมงกว่าสิสามโมงนี่ล่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะว่าสิเป็นจั่งใดปลูกได้ก็ใหญ่ไวอยู่ค่ะ สาวหม่องก็ยกโพนขึ้น ยกโพนยกโคกขึ้นเนาะค่ะ ยกสำหรับแบบเฮ็ดคือแบบเฮ็ดคือปลูกแบบทุเรียนนะคะก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะว่าสิเป็นหน่วยบ่แต่ว่าต้นอยู่ทั้งพูนเป็นหน่วยแล้วค่ะ อยู่ในบ้านสวนรอฟังน้ำพุ่นน่ะเป็นหน่วยแล้วค่ะ ที่สาวหม่องไทยพี่น้องเบิ่งทุกปีเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวหม่องก็สิพามาหดต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ แล้วก็ต้นมังคุดเนาะค่ะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ ไปมาหดน้ำต้นไม้นำกันค่ะมื้อนี้วันว่างเนาะค่ะหดน้ำต้นไม้หดล้างใบเพิ่นค่ะล้างใบให้เพิ่นได้ชุ่มชื้นค่ะ เดี๋ยวถ้าเราบ่ล้างใบเพิ่นก็จะมีฝุ่นมีหยังบ่งามเนาะค่ะ เปรียบเสมือนนั่นเราต้องล้างหน้าค่ะ แบบถ้าเราบ่ล้างหน้าเราก็แบบ มันบ่สดชื่นน่ะค่ะเดี๋ยวเรามาหดต้นมังคุดกันค่ะหดต้นมังคุดให้ชุ่มๆหดรอบทรงพุ่มเด้อค่ะ พอประมาณแล้วค่ะ เพราะว่าสาวหม่องก็หดไว้ช่วงนึงแล้วเนาะค่ะหดไว้จนซุ่มแล้วสาวหม่องก็หดเพราะขาวๆให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวไปหดอะโวคาโดอีกต้นนึงนะคะ อยู่ด้านหลังสาวหม่องนี่ค่ะ เป็นอากาศเย็นๆหนาวๆอยู่ค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็หดเพราะขาวๆให้เบิ่ง อันนี้ลากมาหดอีกต้นนึงค่ะต้นอะโวคาโดอีกต้นนึง สาวหม่องก็จิจุสายยางไว้กับอันนี้ก่อน หดพอได้ล้างใบล้างหยังให้เพิ่นได้ชุ่มชื้น ถ้าเฮาบ่หดล้างใบเพิ่นก็คือจังใบหมองๆค่ะสาวหม่องบ่ได้มีประสบการณ์ดอกเด้อค่ะการเฮ็ดอะโวคาโดเนาะค่ะผู้ใดมีสวนอะโวคาโดหรือว่าท่านใดที่เฮ็ดสวนอะโวคาโด ก็แนะนำสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ สาวหม่องเป็นคนปลูกแต่ว่าต้นอะโวคาโดป้ากับอีแม่เพิ่นเป็นคนไปซื้อค่ะพันธุ์มาจากปากซองเด้อค่ะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแถวเขาใหญ่เนาะค่ะ แถวเขาใหญ่ปากช่องนี่แหละ ทรงภูมิกับต้นใหญ่แล้วหดน้ำ ให้เพิ่นได้ซุ่มซืน การหดน้ำนี่มันบ่แม่นว่า ได้แค่หดอย่างเดียวเด้อค่ะเราต้องเข้าใจช่วงที่ว่าหดน้ำเด้อค่ะ หดช่วงเช้าถ้าหน้าแล้งเราก็หดช่วงแล้งแน่แต่ว่าก็หดพอประมาณเนาะค่ะ หดใส่เหงารอบๆทรงภูมิ หดรอบทรงภูมิค่ะ เพราะว่าสาวหม่องบ่ได้ใส่สปริงเกอร์หรือว่าใส่หยังเนาะค่ะ กะ หดแบบบานๆเฮานี่ล่ะลากสายยางเอาน้ำฉีดเอาเลยค่ะ โอ้ยเย็น อากาศก็เย็นน้ำก็เย็นค่ะนี่ละต้นไม้มัก พอหดได้สักพักหนึ่งสาวหม่องก็จะทิ้งไว้จักน้อยทิ้งไว้ในเหงาเพิ่นให้เพิ่นได้ มีซุ่มๆค่ะสาวหม่องหดอาทิตย์ละเที่ยค่ะ หดทั้งเที่ยสาวหม่องกะทิ้งสายยางไว้ให้เพิ่นได้ท่วมไปเลยค่ะท่วมแถวนี้แต่เพิ่นบ่ตายแล้วค่ะเพราะว่าสาวหม่องยกโคก เอายกโพ้นขึ้นนะคะยกโคกยกโพ้นขึ้นกะสิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก้อนให้น้ำเพิ่นหลากก็นี่ก้อนเดี๋ยวสมองสิ หดต้นอันนั้นต้นส้มเขียวหวานค่ะ สูงก็โดไป ซื่อๆค่ะ ปลูกไว้ข้างป้าใหม่ค่ะป้าที่สมองเก็บเห็ดนั่นละพี่น้องเก็บเห็ดทุกปีแล้วก็ถ่ายพี่น้องเบิ้งเป็นบางเวลาบางโอกาสเนาะค่ะ บรรยากาศทงนา เดี๋ยวพุละเป็นรูปเป็นรางพุดาจะสมองสีอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันเด้อค่ะเพราะว่าสมองเก่ารถแมคโครมาขุดคลองน้ำฟังพุ่นแล้วก็ให้เป็นอ่าง อันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะนี่ พุ่นละบัดเอาฝุ่นมาใส่ที่ท้ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะใส่ฝุ่นขี้ไก่แกบเดี๋ยวสมองสิไปซื้อเอารถไปใส่ขี้ไก่แกบมาแล้วก็สิกบฟางก็สิหดน้ำค่ะ นี่ค่ะกำลังหด อู้หลานพุ่นอยู่ในบ้านสวนทั้งพุ่นนะคะ ถ้าเฮาหดน้ำต้นอะโวคาโดก่อนสิเป็นดอกนี่สม่ำเสมอนี่ ต้นอะโวคาโดก็สิสะสมอาหารค่ะ ใบเพิ่นก็สิเริ่มแก่แล้วก็บ่ไหม้ส่วนมากใบเพิ่นถ้าแดดร้อนจัดช่วงบ่ายนี่ใบเพิ่นสิออกใหม่ๆค่ะถ้าเฮาหดน้ำบ่พอ ยกตัวอย่างแล้วสมองสิให้เบิ่ง ใบเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะถ้าน้ำบ่พอ ใบเพิ่นก็สิใหม่ๆคล้ายๆหมากเงาะนะคะเฮาปลูกหมากเงาะถ้าให้น้ำบ่ถึงหรือว่าให้น้ำบ่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตที่น้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงจากต้นอะโวคาโดนะคะจะส่งมาฮอดใบใบเพิ่นก็สิ แห้งกรอบแบบนี้เด้อค่ะ หรือว่า บ่หาแต่แดดจัดหาแต่ว่าแหล่งเฮาบ่ให้น้ำใบเพิ่นก็ไหม้คือกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตายดอกพี่น้องเพิ่นก็สิป่งยอดมาใหม่อยู่ค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ยอดเพิ่นกำลังแตกออกมาใหม่อยู่ค่ะใบเก่าเพิ่นหล่นไป ใบใหม่เพิ่นแตกออกมาแทนค่ะ ไปหลังจากหดได้สักพักนึงแล้วก็เอาไปหดอันต้นบักส้มเขียวหวานเด้อค่ะ อันนี้หดต้นอะโวคาโด หดผลไม้มันเป็นยามว่างที่สมองว่างค่ะช่วงนี้ ฉีดเป็นละอองฉีดใบเพิ่นก้อนล้างฝุ่นออกก้อนพี่น้องช่วง หน้าหนาวหน้าหยังเพิ่น มีฝุ่นมีหยังหน้าแล้ง นี่ค่ะส้มเขียวหวานจะกินเป็นหน่วยได้กินบ่บุแต่ว่าเห็นเพิ่นปลูกในบ้านก็ได้กินอยู่เด้ เป็นหน่วยหวานค่ะรสชาติแบบเดียวกันคือจั่งซื้ออยู่ตลาดเลย เพราะว่าเราบ่ลองปลูกเราก็บ่ฮู้เนาะค่ะสมอง อันนี้สมองบ่ได้ปลูกค่ะป้าเป็นคนปลูก นี่ค่ะรดน้ำ ค่ะทิ้งไว้แบบเช่นเคยค่ะให้เพิ่นได้ซุ่มคักๆหดเฟียงให้เพิ่นเปียกก่อน นี่ค่ะก็ทิ้งไว้เลย ทิ้งใส่เหงาไว้นี่ละ ให้เพิ่นได้ซุ่ม ซุ่มคักๆนี่ค่ะ หดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ค่อยย้ายไปใส่ต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวสมองสิย้ายไปใส่ต้นมังคุดถ้าเพิ่นเปียกแล้วเนาะ เอามาหดต้นมังคุดแล้วค่ะ มังคุดอยู่ข้างบ้าน หดลางใบแค่นึงสาวหม่องก็หดไปหลายแล้วล่ะค่ะพุ่นน่ะหดจนน้ำหงออกมาพุ่นน่ะสาวหม่องท้ายเขาเห็นเงาเจ้าของ หดรอบสงภูมินะค่ะ เพราะว่าหากเพิ่นออกไปหากินรอบๆสงภูมิเขาก็หด บรรยากาศดีคักช่วงนี้ค่ะ ลมพัดวีวีน้อยๆอากาศเย็นๆค่ะช่วงเช้าๆเป็นหนาวๆค่ะ ไปต้นนี้สมองหดหลายแล้วน้ำหงหลายแล้วค่ะ เข้าไปอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะต้นนี้ ต้นนี้ก็ต้นต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ค่ะ งามกว่าหมู่ นี่ค่ะ ต้นสูงใหญ่ เพิ่นแตกยอดดีค่ะว่าหูว่าเป็นหยังต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันได้ค่ะแต่ว่าใหญ่ เดี๋ยวสมองสิลองเอาขี้ไก่มาใส่ดอกเพราะว่าสมองเห็นอยู่ใน YouTube เบิ่งคลิปเพิ่นใส่ขี้ไก่ก็สิลองเอาขี้ไก่ใส่คือเพิ่นนั่นแหละ ขี้ไก่ม่วงแห้งๆนะขี้ไก่ข้ามปีนะพี่น้องหมู่เขาเพิ่นหมักแล้วนะคะเอาใส่ เคยพอนจะบ่ออกฮอนจะบ่เป็นแก๊ส ทิ้งซ้ายไว้นี่แล้วค่ะ ทิ้งไส้ไว้ให้เพิ่น หงแถวนี้เพื่อจะได้ซุ่มด่นเพราะว่าสมองหดอาทิตย์ละครั้งค่ะให้เพิ่นหงหลายๆเลยบ่เป็นหยังหดแต่แบบสีตลอดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะต้นนี้สูงถ่วมหัวเยินมือแล้วค่ะ ต้นใหญ่เติบ มังคุดคาดว่าอีกสองสามปีข้างหน้าก็คือสิได้กินหน่วยอยู่ดอกลองเบิ่งเนาะค่ะ กะคลิปนี้กะแดดเริ่มฮ้อนแล้วค่ะ สวยแล้วกะฝากพี่น้องไว้น้ำเด้อค่ะกะช่องบานๆช่องนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องหดน้ำ ต้นมังคุดต้นผลไม้ต้นอะโวคาโดค่ะคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ปิดคลิปไปกับต้นมังคุดสวยๆแล้วค่ะ